กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง อันนี้เป็นสวนหมากถั่วแม่น้องอเนยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สวนหมาก
มาลุ้นว่าเฮาสิพาไปไสพี่น้อง
แม่น อันนี้เป็นสวนหมากถั่วแม่น้องอเนย แล้วก็ <coughs> มีทั้งหมากถั่วหมากแตงเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดข้าง เฮ็ดข้างยังบ่แล้ว เพิ่นสักหลักไม้ยังบ่แล้ว อันนั้นทางนั้นแล้วเรียบร้อย อาชีพพี่น้องเอ้ย บ่มีอาชีพก็เฮ็ดปลูกฝังต่อไปแบบนี้แหละ ว้าว ตัวนี้ ทางนี้ก็หลายเติบ
ปูกระปูยังว่าบ่ต้านคือใหญ่
อันนี้เป็นน้ำพาย น้องต้านเก็บหญ้า
เออ เดี๋ยวกระปูขาย
อันพายก็สิเป็นอัน นี่แหละ ในบ่อนนี่แหละ มาเก็บอันเห็ดปวกกับอันสนีป่านี่ นี่ ทางนอกก็เต็ม ทางในก็เต็มเห็ดปวกนะ ป๊าดโธ่ เก็บม่วน อันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ ได้สอบหนึ่งแล้ว หญ้าแบบนี้มันสิกินอยู่บ่งัวน่ะตึก น้องต้านพี่น้อง
สบายดีป้าลุง ขนหญ้าไป ขนคู่มื้อ
ขนหญ้าขนคู่มื้อ ก็แม่นนั่นแหละ งัวกินคู่มื้อเว้ย
ก็สอบใหญ่
น้องต้านกับบ่าวต่ายซอยกันพี่น้องเอ้ย
คือเก่า
นี่ ซอยกันยกหญ้าใส่
ดูเลย สอบเริ่มแคบๆ
มันหกเลยบ่ตา
ก็แม่นแหละ มันหกตัดแบบนี้ก็ดีคือกัน
รถไถไต่ได้ได้
ได้แล้ว มันคันบักใหญ่นะเว้ย
คันนี้ตอนนี้
อันบัดนี้สิมีกบเฒ่าอะติด ก็อันติดเบ็ดอยู่บ่เนาะบัดนี้
ถ้าอยากเอาแป้นเบิ่เลยไป
แม่น
โป๊บเบิ่เนาะพี่น้อง
ใส่เลยๆ อันนั้นเบิด
ใส่มันเบิดเลยแหละ
ยังเห็นโตนอยู่วานนี่ โอ้ย
โอ้ย มันก็มีอยู่ซั่นแหล้ว มันบ่เบิดง่ายดอก
ถ้าฝนบ่ตกมันก็มาอยู่เรื่อยๆเนาะ ถ้าฝนบ่ตกนี่ติดแท้
บ่ได้จักโตเลยบ่ยามมื้อเช้านี่นี่
ถืกแต่เมื่อคืน
เมื่อ
คืนนี่ถืกไปเช้า หน้ามัน
โอ้ ในหน้านี่
เฮ็ดได้เกี่ยวกับ
ฮะ
เฮ็ดนี่เกี่ยว
ก็หยับลงเลยแหละ
อิหยัง
บ่ เรา หยัดออกแล้ว ไม่เกี่ยว
อืม
เนี่ยตึงๆแบกเมื่อสองสอนเช่น ที่เป็นบาท
<laughs> อันนี้คือน้องต้านไส้ขาดเนาะ เป็นนั่นขาดไม้นะพี่น้องที่ว่ากวดขี้เหนียวนะ
มันคาด อาญา
<laughs> กวนกวดเป็นกองเป็นกองเป็นกองไว้แล้วก็ฮุบใส่ฮุบใส่
อ๋อคนใหญ่ เอาบิดมาเก่ง
น้องต้านกวดเป็นกองไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่ให้ใช่ครับ
โอ้เราจอบตึกตั้งอยู่ได้มันบ่ได้
เออ
ตึกยังตึก
ปลาขอใหญ่เรื่องนี้ปลาขอใหญ่บ่
โอ้มีปลาเขาใหญ่บ่
โอ้ยเอาเบ็ด
บ่ได้มาอันนั้นเนาะสิเบ็ดเนาะ
มาใส่นี่ถึงรถเขาเห็ดนี่
เออ
เบ็ดมาใส่ติดรถปลาคอ
บ่ ขี้กระเดือนยังมีอยู่
ฮะ
มาใส่เบ็ดปลากลางเว้น
โอ้ยใส่
มีชีวิตเอา
บ่ใส่กี่เดือนเขียดแป้งไง
เขียดแต่เอกสิบ้าอยู่ใส่
หรือว่ากบน้อยๆฮะ
น้อง
ใส่ติดรถโอ้ยบ่อึดติดแน่
น้องคอยแม่
มันติดบ่
ติดรู้แหละ
ใส่ในได้ห้อยคอหรือว่าในใด
เสียบให้มันลอยหลินเลยนะ
เขียบกดมา
<laughs> เสียบก้นแล้วก็ป้าค้าสองข้าง
เสียบปากทอดก้น
แม่นแล้วลอยเรียบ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 อยู่
อืม <laughs>
เอาเบ็ดตัวอยู่ในเฮือนเอาเบ็ดคันสื่อตัวยาวๆ
ก็แล้วเอาเนื้อหมูหนังแห้งมากพอดี
บ่ถือคอเขียด
อืม
เขียดนี่ติดเลย ไปซะอีก
ก็เรื่องนั้น ใส่เบ็ดปลาพี่น้องเอ้ย
โอ้นักเตอร์ได้ปะตะเลย
คันว่างๆเฮาก็สิมาลองเบิ่งอยู่
เมื่อก่อนนะเคยใช้อยู่ในหัวนี่เอาขี้เดือนเสียบยังถือประกอบตรง
อืม
มีน้องสิ
เออแค่นี้เลย
เสียบมันเสียบคืออันเบสิตมันมาจากหมูหลอน เสียบคือกบบ่ได้กินแล้ว
เสียบ ไปเสียบม้วนๆสองสามม้วนแล้วก็ป
หญ้าแบบนี้นะคันมันงัวมันกินยากกะ
ลาหางมันเนี่ยมันลอย
ถ้าพ่อเพิ่นเอาเกลือโหยเนาะ เกลือกินนี่แหละพี่น้องโหยใส่แล้วก็งัวมันก็สิกินเพราะมันมักเค็ม งัวมักกินเกลือเพิ่น
คนยังมากินง่าย
<laughs> คนก็มักกินคือกัน
หยิบเนี่ยจริงวะ
<laughs> ตอนนี้กำลังพากันหยิบกระสอบพี่น้องเอ้ย
มาปากมันเมียนพี่น้องเนี่ยมัน
มัดปากมันเมียน
เวลาคนไป
มันสิอยู่อยู่บ่น่ะ
อยู่ น่ะจ้างบัวเฮีย
<laughs>
จ้างกับบัวเฮีย สักหน่อยอย่าอายามอย่าแข็งเนาะ
นี่
เป็น
มีแต่เกลือเท่านั้น
แป๊บเดียวนะ กองนี่ได้โลดสองสอบนะ
ได้แล้ว
คันให้หมอตึกเดือน3พู
โอ้
โยใส่รถเข็นแล้วขึ้นเนาะ ทีละ3สอบนี่ได้อยู่ตึก ฮะ4สอบบ่ น้องต้านพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็อยู่กรุงเทพกรุงไทยพู้นแล้ว เลี้ยงงัวอยู่โคราชบ่หรืออยู่ไสนี่แหละ
นี่หยัง
แม่เพิ่นก็ได้
เขาบนลำ
เพิ่นก็เป็นน้องของน้องนัดนี่แหละพี่น้อง เป็นน้องลูกของน้าสาวเด้อผู้มาใหม่บางทีเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ FC เขามาใหม่เนาะ น้องต้านก็เป็นน้องน้องนัดนี่แหละ เพิ่นเป็นลูกน้าสาวแม่เพิ่นเป็นน้องของท่าแม่ เป็นน้องของยายจื่น แต่ก่อนเพิ่นอยู่กับยาย กับแม่ใหญ่ นี่แหละแต่ว่า ยายตายปะเพิ่นก็เลยมาอยู่นำป้า มาอยู่นำป้าเพิ่นก็ อยู่มาก็แม่น 2-3 ปีแล้วบ่ตึก4 ปีเลยพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ตั้งแต่แม่ใหญ่เสียบ่ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ออกกันกล้องนำเฮาดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นคนขี้อายเนาะ กับเพิ่นกินข้าวบ่ตรงเวลาดอกส่วนมากเพิ่นก็สิ อยู่นาพี่แหละนี่เอาหญ้าให้งัวแล้วก็ ว่างๆก็ นอนหลิ้นอยู่นานะพี่น้อง นอนหลิ้นอยู่นาว่างๆก็ยามเพิ่นหิวพุ่นแหละ จั่งเข้าไปกินแบบนี้ เพิ่น
ผู้บ่าวไทยบ้านพี่น้อง
อายๆเพิ่นบ่ค่อยเข้ากล้อง <laughs>
ผมก็เลยอยู่แบบ
คันเพิ่นบ่อายเพิ่นเปิดซ่องแล้วนี่เพิ่นอายเฮาอายเฮาบ่กล้าเพิ่นนะเฮาบ่กล้าเข้ากล้องเพิ่นนะ แต่น้องนัดหัก สิอายหยังเข้ากล้องนำกันนี่วะ <laughs> เป็นตาหัวอะไร
แก่โพดเด้อ
ถ้าพ่อแซวร้านทรายพี่น้องเอ้ย ว่าสิติดต่ออันผู้สาวให้ผู้สาวแก่ว่าซั่น <laughs> น้องต้านว่าสิเอาหลักสี่เลยว่าซั่นโห
เอาลักสี่ให้เลยติดต่อ
เป็นตาหน่ายหลาย
ลัก
แซวน้องต้านพี่น้องเอ้ยเว้านัวหัวม่วนเนาะ
หยอกเพิ่นซื่อๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้เพิ่นอารมณ์ดีบ่ได้หัว
หยอกเพิ่น <laughs> น้องต้านนะฮะก็อายุเท่าไหร่ก็ฮอ18แล้ว18 ปี
ก็หยอกเพิ่นพอได้เพิ่นหัวพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs>
บ่ได้เพิ่นบ่เหงา อ้าวสอบเดียวบาทนี่
คิดว่าจะได้สองสอบ
จกลงไปจากกำเพื่อนเลย
มันยากอะไรยากครับมีแต่ตัวใหญ่ชอบเลย
แล้ว
แม่นหญ้าก็มีตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ทางนั้นยังบ่เต็มพี่น้องเอ้ย ยังบ่เต็มสอบ ได้จักสอบแล้วสมเจ้า
เพื่อน
แล้วก็ได้สี่สอบ
หาก็ได้4สอบว่าซั่น
ไม่รู้
เอาให้งัวกินเท่าละจักสอบนี่
เทื่อละแปด 8 สอบ 10 สอบแล้วกินกัน
ยามมื้อเช้าเลยนะ
พ่อ พ่อ
บัดตอนแรกเด้อสะเพาะ
แม่งไม่กินแล้ว ไม่กินเที่ยง
อุ้ยมันสิบ่อันน่ะบ่ คือบ่ให้กินตอนเช้าอะ คือบ่ให้กินตอนเช้า4ตอนแลง5
มันบ่อิ่มมันบ่อยู่
เกื้มพ้นพี่น้องมื้อนี้
ก็สอบยากก็สามคนเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บักไง
พี่น้อง ถ้าเบิ่งต่อไปว่าจะได้จักสอบพี่น้องเอ้ย เฮาก็ยังสิบ่จบเพียงเท่านี้เนาะ ยังอีกหลายกองพี่น้อง คือกองสุดท้ายพี่น้องเอ้ย กองสุดท้ายเนาะ ได้เท่าไรเลย90สอบอะ ได้ 10สอบพี่น้องเอ้ย
เป็นแล้วหน่อย
คือกองสุดท้ายแล้ว
โอ้
อันนี้ก็เห็นเป็นกองไว้เนาะ เป็นกองเป็นกองไว้
พอดีเลย
พอดีบ่
ทั้งน้ำทั้งตอน
โอ้ <laughs>
ยิ้มใส่กล้องเลยเด้อ
โอ้ ถ้าพอเห็นกบตัวเป็นใหญ่โตลงว่าซั่น มื้อนี้สวยๆเจ้าก็เมื่อแต่ว่า
แม่น
จ่องเขาด้วยไอ้ต่าง มันหนักดึงเขามา
มามุงเฮือนให้มันแล้วแล้วเว้ย
เจ้ย
มาได้บอก
ซอยกันมัดกระสอบ
โอเค โอ้ย ก็ซ่อยคือเก่าแหละ ซ่อยเชียร์
เชียร์บ่ โอ้โห
จับ จับ
สุดท้ายพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าสอบบ่
เก้าสอบบ่
ได้เก้าสอบ
โอ้ แสดงว่าบ่าวต้านนี่กำไรแล้วซั่นน่ะ
<laughs>
รอ 10 รอ 10
ได้เก้าสอบสุดท้ายพี่น้อง แต่ว่าแน่นแน่น
แน่นกระสอบก็พอดี
แน่นนะเรียรอ กระสอบก็พอดีเป๊ะเลย ส่ำฮู้จักโลด พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดีพี่น้อง